คิดว่าใครในสามคนนี้ใช้เวลาเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านนานที่สุด
น่าจะพอๆกันนะ
กูจัดเตรียมเวลาเก่งแต่งรถก็ได้
ไม่แต่งหน้าออกจากบ้านปกติถ้าไม่ทำงานอ่ะ
มีแล้ว
อ่ะ
มึงนั่นแหละ
เป็นผู้ชายนะ เราจะเลือกใครในสามคนนี้เป็นแฟน
เลือกสามแล้วก็มารวบกันรวบกันเลยรับไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโบเมลดาค่ะ จริงๆค่ะหนึ่ง
ต้าเหนิงค่ะ
จริงๆค่ะ
ค่ะ
โบค่ะ
เออ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Which Girl Would Be ค่ะ มาทายกันว่าพวกเราในสามคนเนี่ยใครที่จะ
ใคร เออ จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
คิดว่าใครในสามคนนี้จะแต่งงานคนแรกหนึ่งสองสาม
ก็
เลือกได้คนเดียว
ว่ามึง
เหตุผล
อะโบก่อน
เขาเคยบอกเขาอยากมีลูก
มีลูกก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานปะ
ไม่ก็แบบมี feel แบบว่าอยากมีครอบครัวไง
อ๋อ
เออ
แล้วก็นี่รู้สึกว่าของจริงๆ
แค่นั้น
น่าจะมาก่อน
เพราะว่าอะไร
ทำไมอยากต้องมีเหตุผลเหรอ
อยากรู้เหมือนกันไงว่าทำไมอ่ะ
มันไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ปะตำรวจ
อ๋อเหรอ
ตำรวจ แค่แค่รู้สึกว่าน่าจะเป็นจริงๆ
อืม
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
มีอะไรจะแก้ตัวไหมมี
อ๋อพูดมา
เออเออว่ามาเลย
ถึงดูจะเป็นคนแบบอยากมีครอบครัวนู่นนี่นั่นแต่ความจริงอ่ะไม่อยากแต่งงานนะอืม
เอาไม่ร้องนะ
เนี่ยนักแสดง
อืม
คิดว่าถ้าเจอผี คิดว่าใครจะทิ้งเพื่อนแล้ววิ่งหนีไปคนแรกหนึ่ง สองสาม
โบน่าจะออกตัวได้เร็วกว่าจริงๆ
ทิ้งหนึ่งไหม
น่าจะแบบมีจังหวะสตาร์ทน่ะ
ผี
น่าจะมีจังหวะแบบ
เฮ้ยผีเหรอวะ
ตกใจแป๊บหนึ่งเอออันนี้น่าจะออกออกตัวเร็วกว่า
ไปเลย ใช่คนกลัวผีมาก
ใช่
แต่หนึ่งคือไม่หนี
กลัวเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าน่าจะออกตัวช้ากว่าโบ
ช้ากว่าเพื่อน ต้องดูก่อนผีจริงผีปลอม
เออเช็คก่อน
ถ้าหลงป่า คิดว่าใครจะหาทางออกมาได้เป็นคนแรกหนึ่งสองสาม
จริงเหรอ
ถือบ้านวะ เอาจริงก็ไม่เชื่อในตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่เชื่อพวกมึงเหมือนกันนะ
เราถ่ายละครในป่าเยอะ
อ่ารู้วิธีการเอาตัวรอด
เออ
เออ
เอออะโบดีกว่าค่ะ
อ้าว
จริงๆโบรอดมาในถ้ำค้างคาวมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่อืม
โบเป็น professional ในการเดินป่าและถ้ำของประเทศไทย
ใช่ เดี๋ยวเขาก็มาตามไปหาเด็กหรอก
คิดว่าใครในสามคนนี้ใช้เวลาเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านนานที่สุดหนึ่งสองสาม
น่าจะพอๆกันนะ
ไม่กูจัดเตรียมเวลาเก่งแต่งรถก็ได้
ไม่แต่งหน้าออกจากบ้านปกติถ้าไม่ทำงาน
อ่ะ
อ่ะ
มีแล้ว
อ่ะ
มึงนั่นแหละ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะใช้เวลาขั้นต่ำประมาณ
สองชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
ในสามคนนี้ใครขี้ลืมที่สุดหนึ่งสองสาม ถ้าในสามคนนี้มีลูกคิดว่าใครจะเป็นแม่ที่ใจดีที่สุดหนึ่งสองสาม
มึงใจดีเหรอ
กูใจดีกูไม่ใจดีเหรอ
มันดูใจดีกว่าเราอะ
อ่ะก็คือง่ายๆถ้าสมมติเป็นโบหรือเหนิงมีลูกใช่ปะน่าจะเป็นคนที่ใจดีแต่ว่าดุลูกอะไม่ได้แบบใจดีไปเรื่อยอะจะเป็นคนแบบมีเหตุผล
เอาจีตัวเองเหรอ
อันนี้ใจดีไปเรื่อย
แล้วก็ดุ เออนี่จะเป็น
ก็คือ spoil
feel แบบ spoil นิดนึงอะไรอย่างงี้มั้งคะ
เพราะยังไม่มีเพราะยังไม่มีเลย
เออยังยังไม่มี
เพราะยังไม่มีอะไรไม่รู้
ก่อน
ในสามคนนี้ใครหัวร้อนง่ายที่สุดหนึ่ง
โห
สองสาม
เออแต่กูลงเร็ว
เปิดร้อนต้องเร็ว
พอเราลงเร็ว
หัวเราะลงเร็ว
เรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบหัวร้อนได้แบบง่ายเลย
ทุกเรื่อง
คือโบอ่ะมันความรู้สึกเร็ว
ใช่แล้วก็หาย
มันก็จะแบบรู้ปุ๊บขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ในสามคนนี้ใครช้อปปิ้งเก่งที่สุดหนึ่ง
โห
สองสาม เนี่ยค่ะ
อย่างไม่ต้องสงสัย
ไม่ต้องถาม
ไม่มีอะไรแก้ตัว
ไม่มีอะไรแก้ตัว
ถ้าประกวดนางงามคิดว่าใครในสามคนนี้จะได้รางวัลนางงามมิตรภาพ หนึ่ง
ไม่มีหนึ่งสองสามเลย
เพราะว่าเป็นคน entertain ตากล้อง เอาเลยพี่เอาเลยพี่ถ่ายเลย
ในสามคนนี้ถ้าเราอ่ะเป็นผู้ชายนะเราจะเลือกใครในสามคนนี้เป็นแฟนหนึ่ง สองสาม
จริงๆนี่ก็แล้วแต่ชอบนะ
ใช่แต่กูเลือกสามแล้วก็มัดรวมกันนี้จะแบบเก๋ด้านนี้คนนี้เก่งด้านนี้คนนี้เก่งด้านนี้รวมกันเลยรับไหมจ๊ะ
กรอบ เลือกไม่ได้อ่ะ
แต่มึงเลือกนี้เลือกนี้สามคนเนี้ย
อ่ะลองเลือกลองเลือก
อยู่ก็เหนิง
เออ
เวลาเขาอ้อนแฟนมาดูงุงงิงน่ารักอ่ะเขาจะมีมุมกับเพื่อนบางมุมแต่มุมกับแฟนอ่ะก็คืออีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วเหนิงเลือกใครเหนิงบอกไม่เลือกใครเลยได้ไหม
เออ เป็นโบกับจริงๆรวมกันแล้วกันเลือกไม่ได้
จริงเหรอหนักเลยนะ <laughs> รวมกันหนักเลยนะ
ไปให้สุด
ถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นดาราอยากเป็นอะไรอยากทำอาชีพอะไร
อยากเป็นคนรวยนอนอยู่บ้านเฉยๆกินไม่อ้วนแล้วก็เลี้ยงหมาค่ะ
<laughs>
จริงล่ะ
ครอบคลุมไหม
เอาจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้เป็นดารานะคะก็อยากเป็นคนเขียนบทกับผู้กำกับ
ถามจริง
อืม
เป็นสิ่งที่เคยทำมาตอนเรียนปีหนึ่งได้ลองแล้วชอบเออ
อันนี้ถ้าถ้าแบบไม่ได้เป็นนักแสดงก็จะเป็นคนแบบทำ vlog ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยกิน
เป็นดาราก็ทำได้นะ
กำลังจะทำไง
เอ้า
ถ้าเปรียบเป็นเมนูอาหารแต่ละคนคือเมนูอาหารอะไร
เออ
จริงเป็นหมี่ซั่วค่ะมันดูแบบทุกอย่างอยู่อยู่ด้วยกันอะ อ่ะเลือกให้โบก่อนอะเฮ้ยไม่เอาเลือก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 ให้กูดีกว่าไอ้โบเลือกเดี๋ยวดูไม่ดี
ถ้าโบมองเหนิงอะเหมือนเหนิงเป็นแบบไอศครีมอะไรเงี้ย
อุ้ยทำไมอะ
รสอะไรอ่ะ
มอง ผลไม้อะไรเงี้ยฮะ
มีความเป็นหวานเงี้ย
มีความแบบเห็นมันแล้วสดชื่นอะไรเงี้ย
เออ
เออมันดูแบบสดใส
อ่ะแล้ว
อ่ะ
แล้วถ้าเป็นจริงอ่ะ
จริงๆอะค่ะส้มตำเพราะว่ามันมีทั้งเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดใช่ไหมคะมีเส้นกรอบๆมีเอ่อกุ้งแห้งอะไร
หิวหรือเปล่า
ไม่หิว
โบเป็นอะไร
โบเป็นต้มยำไหมมันดูแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
อืมต้มยำน้ำใสใสๆดูแบบน่ารักแบ๊วๆแต่ความจริงแซ่บอะไรอะ
อะไรล่ะ อ่
อ่
อ๋อตอบดีตอบดี
เออตอบดี
า
อยู่
โอ้ย
อ่ะ
แห้งตก ค่ะก็ฝากพวกเราสามคนแล้วก็น้องกับด้วยนะคะกับ Mint Magazine Volume สี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ